สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง CTNitinat นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาครอบแก้วฝังเข็มแล้วก็จัดกระดูกนะคะกะตอนนี้ก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของปี
เออหลายเดือนแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขณะนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นเป็นอะไรบ้างอ่ะอันนี้ก็อุปกรณ์คร่าวๆนะคะ
คนเนี่ยเป็นเยอะมากๆตึงช่วงเนาะคล้ายๆกับ
เขาก็จะตรวจดูนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์เสร็จแล้วก็เอาแก้วนะคะ ใส่ไฟแล้วก็มาครอบที่หลังเรานะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ อันนี้ตุนคิดเอาเองนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ตุนคิดว่า เออ เขาจะดูว่าเลือดลมอะค่ะ แบบเลือดอะมันเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นๆน่ะได้ดีไหม หรือว่าจุดนั้นๆได้ดีไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอเราครอบเสร็จนะคะ มันก็จะมีจุดที่เข้มที่อ่อนแตกต่างกันนะคะ ในจุดที่อ่อนก็คือเลือดมันไม่ค่อยไปเลี้ยงอะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็จะแบบต้องมีจุดอะไรบางอย่างอะค่ะ ว่า เอ้ย ถ้าอยากให้จุดเนี้ยเลือดไปเลี้ยงดี แล้วก็หายเจ็บป่วยอะ หายอาการปวดอะไรพวกเนี้ยค่ะ อ่า เขาก็จะเอาเข็มมาฝังแบบนี้เลย ถ้าเกิดใครกลัวเข็มกดปิดคลิปไปได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะเชื่อมกับเครื่องช็อตไฟฟ้านะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบเป็นเหมือนตูนนะคะ ก็คือเป็นโรคหัวใจเนาะ ก็คือจะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องช็อตได้ เขาก็จะใช้มือปั่นนะคะ อยากจะบอกว่าไม่เจ็บนะแต่ดูดี
มันก็เซ็นเซอร์เอานะ
<laughs> คนนี้เขาเจ็บนะคะ
เจ็บ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้อะ
ตอนนี้มันกระตุกอย่างเดียวแต่ว่าเจ็บสุดคือตอนครอบแก้ว
หรอ
ช่วงไหล่ แต่เขาบอกไหล่มันซีดเพราะว่าเลือดมันไม่เดิน แล้วก็แขนเป็นพังผืด
ถ้าใครอยากรักษาอย่างนี้นะคะ ก็มาที่ เอส เอส พี สหคลินิกได้นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็คลินิกนะคะ หมอก็ใจดี แล้วก็ อ่า EP ต่อไปนะคะ จะเป็น EP จัดกระดูกนะคะ ก็ติดตามชมกันนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย